เสน่ห์ของเมืองไทยที่ชาวต่างชาติต่างหลงไหลคงหนีไม่พ้นแหล่งธรรมชาติที่สวยงามอาหารพื้นถิ่นที่มีอัตลักษณ์เฉพาะและมีรสชาติที่หาทานที่ไหนไม่ได้วิถีชุมชนที่อบอุ่นแล้วก็เป็นมิตรรวมถึงความน่ารักของพี่น้องในชุมชนทั้งหมดนี้คือเสน่ห์ที่หากใครได้มาสัมผัสก็จะทำให้ลืมความเครียดแล้วได้รับพลังงานที่บริสุทธิ์เพื่อชาร์จพลังในการใช้ชีวิตต่อไปและจะดีแค่ไหนหากชุมชนที่มีเสน่ห์แห่งนี้จะได้รับการพัฒนาจาก New Gen คนรุ่นใหม่ให้เป็นแหล่งรายได้เพื่อ New Life ชีวิตที่ดีกว่าแก่คนในชุมชนครับ สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กันที่บุรีรัมย์นะครับนี่เป็นครั้งแรกของผมเลยที่ได้มาที่จังหวัดนี้นะครับก็เลยอยากจะไปรู้แหละว่าที่นี่มีอาหารอะไรน่าสนใจน่าทานกันบ้างหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวไหนที่น่าไปกันบ้างนะครับแต่ผมเพิ่งจะมาที่นี่ครั้งแรกเพราะฉะนั้นก็น่าจะไม่ใช่คนที่จะพาทุกคนไปดูกันนะครับก็เลยมีโอกาสได้นัดกับทางผู้ใหญ่ติ๊กเอาไว้นะครับแล้วก็น้องๆจากยุวพัฒน์รักถิ่นโดยธนาคารออมสินด้วยนะครับอยู่กับเราตรงนี้แล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผู้ใหญ่ติ๊กฮะวันนี้จะพาผมแล้วก็คุณผู้ชมไปท่องเที่ยวไปดูอะไรยังไงบ้างครับ
อ๋อครับสวัสดีครับวันนี้เราจะพาท่านไปเที่ยวชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีนะครับแล้วก็จะไปดูวิธีการอาหารพื้นถิ่นของเรานะครับเชิญเลยครับผม
เชิญเลยฮะเดี๋ยวผมเดินตามไป
ครับผม อันนี้แหละครับผมเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราอยากนำเสนอนะครับผมเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากเป็นขนมเปี๊ยะนะครับผมแล้วก็ได้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาสูตรมาจากน้องๆจากมหาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะครับผม
อันนี้เราเรียกว่าขนมเปี๊ยะอะไรครับ
ขนมเปี๊ยะไส้ลูกว่าครับผมบ้านของเราคือบ้านหนองว่าเราก็เลยได้เก็บลูกว่านะครับมาเอามาทำเป็นวัตถุดิบในการผลิตขนมครับ
ลูกว่า
อันนี้คือลูกว่า
ใช่ครับผม
แล้วน้องๆยุวพัฒน์รักถิ่นล่ะครับได้เข้ามาช่วยพัฒนาตรงนี้ยังไงบ้างถามฝั่งน้องแหม่มดีกว่า
ค่ะเราจะช่วยในการพัฒนาสูตรขนมเปี๊ยะนะคะแล้วก็พัฒนาในเรื่องของระบบบรรจุภัณฑ์ให้มีการยืดอายุการเก็บรักษาที่นานขึ้นโดยใช้ระบบ Active Packaging ค่ะในส่วนของอาคารสถานที่ผลิตนะคะเราจะปรับปรุงให้เป็นไปตามหลักการปฏิบัติที่ดีในการผลิตอาหารค่ะพัฒนาผลิตภัณฑ์โลโก้ให้มันเป็นแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนบ้านหนองว่าด้วยค่ะโดยมีรูปลูกว่า
ดูน่าทานมากเลยนะครับทุกคนฝั่งของน้องกฐินล่ะอยากให้ น้องกฐินสอนหน่อยได้ไหมเพราะว่าเห็นว่าตรงนี้เตรียมอุปกรณ์แบบนี้ต้องให้ผมทำใช่ปะ
ได้ค่ะพี่
ได้มาทำขนมอีกแล้วมันจะยากไหมการทำขนมเปี๊ยะลูกว่า
อ๋อมันจะมีวิธีที่ละเอียดอ่อนนิดนึงค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมยืนดูแล้วกัน <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาทำด้วยกันยังไงบ้างเริ่มต้นสอนหน่อยฮะ
<laughs> ได้ค่ะ อันดับแรกเราจะมากวนไส้ก่อนค่ะพี่
พอเราเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ โดยการนำขนมเปี๊ยะมาใส่ในแพ็กเกจ โดยเราจะมีการพัฒนาระบบเป็น Active Packaging ค่ะ
ก็คือเอาตัวเนี้ยมาใส่เข้าไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้มันจะเป็นตัวปลดปล่อยเอทานอลนะคะ มันจะปรับสภาพภายในบรรจุภัณฑ์ให้เป็นการยืดอายุการเก็บรักษาที่นานขึ้น อันนี้ถ้าอยู่ในอุณหภูมิปกตินะคะ จะอยู่ได้ 7-8 วันค่ะ แต่ถ้าแช่ตู้เย็นไว้จะเก็บไว้ได้ประมาณ 1 เดือนเลย
นี่ก็เป็นสิ่งที่เราได้เข้ามาร่วมช่วยพัฒนาด้วย อยากซื้อแล้วแบบนี้ทำยังไงบ้างครับน้องแจงฮะ
ก็สามารถซื้อได้นะคะ ตามร้านค้าของที่ระลึกทั่วไปค่ะ ตามตลาดนัดนะคะ เราได้ลงตลาดนัดซอกาวค่ะ แล้วก็งานงิ้วงานเทศกาลนี้เราก็ไปค่ะ มีการโปรโมทเพจด้วยค่ะโปสเตอร์นี้เราก็ทำนะคะทำรูปแล้วก็ไปโปรโมทค่ะ ในเพจ
เพจไหนเอ่ย
เปี๊ยะเสราะปริงค่ะก็คือ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ขนมเปี๊ยะไส้ลูกหว้า
เป็นภาษาถิ่นเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นภาษาเขมรค่ะ
ผมขอลองพูดได้ไหมเปรี้ยสระปริง
เปียะครับ
เปียะ
เปี๊ยะ
สระ
สระ
ปริง
ปริงเปียะสระปริงนะครับถูกไหมถูกไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
โอเคนะฮะเราก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับว่าขั้นตอนการทำ product ที่ต้องบอกว่าคุณมาที่บุรีรัมย์คุณต้องซื้อกลับบ้านกันไปอย่างแน่นอนนะครับแต่นอกจากนี้มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับผู้ใหญ่ฮะ
ครับผมในชุมชนของพวกเราเนาะครับก็เป็นชุมชนที่ได้รับการถ่ายทอดขนมนะครับมาจากบรรพบุรุษอย่างเช่นสีม่วงนี้ก็คือมาจากมันม่วง
ครับ
นะครับสีตัวนี้ก็จะเป็นกล้วยนะครับผมเป็นกล้วยครับตัวนี้ครับผม และตัวนี้ก็คือทำมาจากฟักทองนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์วัตถุดิบที่ของในชุมชนของพวกเราและอันนี้ครับขนมถ้วยขนมชั้นของกลุ่มพวกเรานะครับสีเขียวนี้ทำมาจากใบเตยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนบ้านหนองว่าของเรานะครับผมแต่เรายังมีเพิ่มเติมอีกนะครับเรามีการรับจัดเบรกนะครับผมโดยเอาขนมเนี่ยครับผมไปจัดแล้วก็มีน้ำสมุนไพรแล้วเราก็จะมีกลุ่มของแปรรูปนะครับจากปลาทำเป็นปลาร้านะครับผมแล้วก็จะมีแหนมแล้วเราก็มีขนมตดหมาซึ่งเป็นขนมที่ใช้ปิ้งในชุมชนของพวกเราครับ
ขอดูหน่อยได้ไหมครับ ขนมตดหมา
ครับผม
เดี๋ยวต้องไปแอบลองหน่อยละกันชื่อมีความแปลกมากเหมือนกันนะครับ
ครับผม ได้ครับ
ก็ทุกคนถ้าเกิดดูแล้วเนี่ยชอบอยากจะลองทานนะเพราะขนมมีหลากหลายอย่างมากเลยนะครับก็ติดตามได้ที่ Facebook ของเปรี้ยเสราะปริงพูดถูกหรือยังฮะ
ถูกแล้วครับผม
ถูกต้องแล้วนะครับก็ อย่าลืมไปสั่งกันนะครับ วันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมได้มาทำขนมเปี๊ยะลูกหว้าแล้วก็ได้มาทานอร่อยมากเหมือนกันครับแต่ว่าพออิ่มท้องแล้วก็อยากจะไปท่องเที่ยวแหละเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าแถวๆนี้มีอะไรที่น่าเที่ยวกันบ้างตามผมมาครับ
พี่พัดพี่พัดหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ไปพี่ไปเที่ยวชุมชนบ้านบุกันค่ะขึ้นเลยค่ะพี่พัด
ไปกับซาเล้งเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เอ้าไป
ไปเลยค่ะ
ครั้งแรกเหมือนกัน ไปฮะ
ค่ะถึงแล้วค่ะพี่พัด เดี๋ยวเราลงกันเลยค่ะ
ฮึบไป
ค่ะที่นี่ก็จะเป็นโฮมสเตย์ของชุมชนบ้านบุนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะข้างในเลยนะคะ
ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ข้างบนโฮมสเตย์บ้านบุกันแล้วนะครับ อยู่กับผู้ใหญ่ถวันด้วย เดี๋ยวผู้ใหญ่เล่าให้ฟังหน่อยดีกว่านะครับว่าเราเริ่มต้นพื้นที่บริเวณนี้อย่างไรกันบ้างแล้วแถวๆนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ
แต่ก่อนก็เป็นชุมชนโบราณนะครับ น่าจะเมื่อประมาณสัก พันกว่าปีที่แล้วนะครับ
โอ้
ต่อมาเมื่อประมาณสัก100กว่าปีที่แล้วนะครับ คือทางบรรพบุรุษของเรานะครับ ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นคนสุรินทร์นะครับ ก็ได้มาจับจองอยู่อาศัยและทำมาหากิน ซึ่งการทำมาหากินของพวกเราตรงนี้จะเป็นส่วนมากจะเป็นการทำนานะครับ ในปัจจุบันนะครับ คือจะมีการทำข้าวไรซ์เบอร์รี่และจะมีข้าวหอมนิลนะครับ ซึ่งข้าวหอมนิลตรงนี้ถ้าผู้ที่ได้รับประทานเข้าไปจะดีต่อสุขภาพนะครับ เพราะว่ามันจะมีปริมาณน้ำตาลที่น้อยเหมาะสมกับผู้ที่ต้องการควบคุมอาหารนะครับ และที่สำคัญคือชุมชนของเราตั้งอยู่ใกล้พนมรุ้งปราสาทหินพนมรุ้งไม่เกิน 5 กิโลตรงนี้นะครับ นักท่องเที่ยวจึงทะลักมา พอดีมีคนในชุมชนของเรามีความคิด จะทำอย่างไร ขณะนี้คือเราก็ได้ขยายนะครับ
ครับ
ที่แรกจะมีอยู่หลังเดียว ตอนนี้อยู่ประมาณ 4-5 หลัง ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเพียงพอกับความต้องการของนักท่องเที่ยวนะครับ
นี่คือที่มาที่ไปของโฮมสเตย์บ้านบุตรงนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่า
ใช่ครับ
แน่นอนแหละว่าวันนี้เราอยู่กับสองสาวด้วยนะฮะอยากให้น้องตุ้มเล่าให้ฟังหน่อยนะครับว่าทางยุวพัฒน์รักถิ่นโดยธนาคารออมสินเนี่ยเข้ามาช่วยพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ยังไงกันบ้างครับ
ค่ะได้เข้ามาพัฒนาและต่อยอดนะคะโฮมสเตย์บ้านบุนะคะจนได้รับมาตรฐานโฮมสเตย์ไทยค่ะ และในปีที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้รับรางวัล Best of the Best จากโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นนะคะ ประเภทอยู่ดีด้วยค่ะ
สุดยอดไปเลยนะครับแต่ว่าเมื่อกี้เห็นทางผู้ใหญ่เนี่ยได้เล่าถึงข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วย วันนี้จะมี product อะไรที่พาผมไปดูบ้างไหมครับ
มีค่ะ เป็น product ที่ทำจากข้าวนะคะ เป็นหน้าที่สนใจมากเลยค่ะ และสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาพักโฮมสเตย์แล้วนะคะ เรายังมีของที่ระลึกหรือของฝากนะคะ ให้กับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ
ขออนุญาตพาไปดูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะครับ
ครับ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 เชิญเลยครับ
ค่ะพี่พัฒน์อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนบ้านบุเรานะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะมีทั้งแชมพูครีมนวดแล้วก็สบู่ด้วยค่ะ และเรานะคะก็ได้อยู่กับพี่ฝนที่เป็นเจ้าของด้วยค่ะ
สวัสดีครับพี่ฝน
สวัสดีค่ะ
อยากให้ฝนเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าที่มาที่ไปของ product ของเราเนี่ยเป็นยังไงครับ
เริ่มต้นก็คือที่หมู่บ้านของเรานะคะ จะเป็นทำอาชีพเกษตรกรรมเนาะเราจะปลูกข้าวเป็นอาชีพหลักทีเนี้ยข้าวค่อนข้างมีราคาที่ค่อนข้างต่ำเราจึงอยากนำข้าวที่มีอยู่มาแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม ก็ได้น้องๆจากออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น มาช่วยในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยที่นำข้าวที่มีอยู่แล้ว มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ก็คือแชมพูและครีมนวดค่ะ
อยากให้น้องพิมพ์เล่าให้ฟังหน่อยละกันว่า
ได้เลยค่ะ
เราได้เข้ามาพัฒนาตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ก็คือเดิมต้องพูดก่อนเลยนะคะว่าเดิมทีชาวบ้านมีการทำผลิตภัณฑ์นี้อยู่แล้ว แต่ว่าผลิตภัณฑ์นี้ไม่ได้มาตรฐาน เกิดเชื้อราได้ง่าย แล้วก็อายุของผลิตภัณฑ์สั้นมาก เราจึงได้นำกระบวนการผลิตที่สารสกัดที่เรียกว่า hot extraction เข้ามาปรับใช้ค่ะ ซึ่ง การสกัดแบบนี้นะคะ เป็นการสกัดแบบร้อนค่ะ ช่วยในเรื่องของการป้องกันเชื้อรา การยืดอายุถึง 2 ปีค่ะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ และเรานะคะได้จัดผลิตภัณฑ์เข้ามา 2 กลุ่มด้วยกันค่ะ กลุ่มอาหารนะคะก็คือข้าวค่ะ เราได้ทำแบรนด์ให้ตอบโจทย์กับผู้บริโภคค่ะ และสามารถนำไปเป็นของฝากได้อีกด้วย ส่วนในกลุ่มของสกินแคร์นะคะ พระเอกหลักของเราก็คือข้าวค่ะ ที่ชาวบ้านในชุมชนเขาปลูกขึ้นมาเอง ปลอดภัยแล้วก็ไร้สารเคมีค่ะ จะประกอบไปด้วยสบู่ข้าวหอมค่ะมะลิ แล้วก็อังกอร์แชมพูและอังกอร์ conditioner ค่ะ ข้าวอะค่ะ มีสารที่เรียกว่าสารแอนโทไซยานินค่ะ ซึ่งสารนี้ช่วยทำให้ผมแข็งแรงผิวนุ่มชุ่มชื้นค่ะ และในตอนนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราได้รับมาตรฐานเลขที่จดแจ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งผู้บริโภคมั่นใจได้ค่ะว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอน
สุดยอดไปเลย ยอดเยี่ยมมาก
ช่องทางการขายนะคะ เราจะมีทั้งช่องทางแบบออฟไลน์และออนไลน์ค่ะ ขายผ่านช่องทาง Shopee แล้วก็ Facebook ค่ะ สื่อประชาสัมพันธ์นะคะ ก็จะมี 2 เพจด้วยกันค่ะ คือเพจสมุนไพรภูนา แล้วก็เพจท่องเที่ยวภูเขาไฟบ้านบุค่ะ
นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ แวะเข้าไปย้ำอีกรอบนึงดีกว่า ชื่อเพจคือ
เพจสมุนไพรภูนาและเพจท่องเที่ยวภูเขาไฟบ้านบุค่ะ
ไปอุดหนุนน้องๆ แล้วก็พี่ๆในชุมชนนี้กันเยอะๆด้วยนะครับ เราได้ดูโฮมสเตย์กันไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมถ้าเกิดจะมาแถวนี้แวะมาพักตรงนี้กันได้นะครับ แต่ว่าอีกหนึ่งจุดที่อยากพามาดู ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คเหมือนกัน ที่ทั้งคนพื้นบ้าน แล้วก็น้องๆ New Gen เนี่ยเขาใช้ชีวิตร่วมกัน ตรงนี้คืออะไรไปดูกันครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ลานไซนะคะ ซึ่งเป็นจุดเช็คอินนะคะ ที่นักท่องเที่ยวมาต้องมาถ่ายรูปที่นี่ค่ะพี่พาทและชุมชนบ้านบุนะคะ ถือเป็นท่องเที่ยวแห่งใหม่นะคะ ของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ โดยในปีที่ผ่านมานะคะเราได้รับรางวัล Best of the Best จากโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นประเภทอยู่ดีค่ะ จากนักศึกษามหาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะคะ ชื่อทีมว่าตะกร้า3ใบค่ะ และในปีนี้เราก็ได้เข้ามาต่อยอดเพิ่มเติมอีกค่ะ ซึ่งจุดเด่นของชุมชนบ้านบุนะคะ คือเป็นพื้นที่ดินภูเขาไฟ โดยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นพื้นที่ GI ค่ะ ความพิเศษของข้าว GI นะคะ ข้าวจะมีกลิ่นหอมเหนียวนุ่มทานอร่อย และที่สำคัญนะคะพี่พัฒน์มีธาตุเหล็กสูงด้วยค่ะ ซึ่งสายพันธุ์ข้าวจะมีอยู่ 4 สายพันธุ์ด้วยกันค่ะ ได้แก่ข้าวหอมมะลิกข15 ข้าวหอมมะลิกข105 ข้าวหอมนิลและข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ เมื่อชาวบ้านได้ผลผลิตนะคะ จะเห็นได้ว่าลานทรายจะเป็นที่ตากข้าวของชาวบ้านนะคะ
และเป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจของชาวบ้านและเด็กๆในชุมชนอีกด้วย โดยได้รับการสนับสนุนจากธนาคารออมสินค่ะ โครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นค่ะ และบริเวณรอบข้างนะคะ ก็จะเป็นศาลปู่ตาหรือเรียกว่าศาลตายายค่ะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านในชุมชนอีกด้วยค่ะ แต่ยังไม่จบค่ะ เรามีเซอร์ไพรส์บทเพลงกันตึมพื้นบ้านจากพัดค่ะ
ผมเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ ขอเชิญน้องพัดได้เลยค่ะ
อ๋อ happy ยายายาเนาะ happy ยา
อ่ะต้องเต้นตามใช่ไหมยังไงนะ
อ๋อ happy ยายายา
และนี่นะครับก็คือจังหวัดบุรีรัมย์ครับพอผมมาที่นี่ผมได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะแยะมากมายเลย และสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆจากยุวพัฒน์รักถิ่นโดยธนาคารออมสินกันด้วยนะครับผมก็เลยอยากเชิญชวนทุกคนครับให้มาลองเที่ยวแบบวิถีชุมชน ได้เห็นผลิตภัณฑ์ดีๆที่มาจากชุมชน ความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย ไร้ความวุ่นวาย และทุกคนก็จะได้ experience ใหม่ๆ ที่ประทับใจแบบไม่ลืมเลือนเลยครับ
ขอเอ่ยคำลากล่าวคำว่าสวัสดี
สวัสดีครับ